มองเธอทีไรนะครับ กลิ่นต้มปลาก็ลอยมาทุกทีเด้อครับเด้อ นี่ เพราะว่ายืนอยู่ซี่ก็ได้กินแล้วเด้อครับเด้อ มันหอมดีผักขะแยงนาเนี่ย เบิ่งใต้กล่องเพิ่นเด้อ อุ้ย มันงามโพด
เออ สิเริ่มหม่องใดก่อน
มันงามเกิน งามกว่าที่ไปซื้ออยู่ตลาดอีกเด้อนี่
อุ้ย กล่องหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่เด้อนี่
อุ้ย เบิ่งอยู่แล้วเป็นแพอยู่เนาะ อุ้ย หลายแฮง หลายแฮง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาตัดผักขะแยงขายเบิ่งนะครับ ว่ากล่องหนึ่งนะครับ มันสิได้หลายส่ำใด หลายๆ งามๆ นี่แค่สามกล่องนะครับ นี่ครับ เขาตัดจังซี่เลย คือตัดแล้วเพิ่นก็จะโป่งใหม่เลยครับ เพราะว่าตัดแล้วเห็นบ่ครับนี่ ตัวที่เขาเตรียมจะขึ้นใหม่นี่บักหลายเลย
แม่น ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิ
นั่นแหละครับ ตัดขอบๆ มันออกเลย
เอาหม่องใดมันก่อน
ฟึบ มา เบิ่งเด้อ มันดกอีหลีเด้อครับเด้อ นี่เห็นบ่ครับนี่ เขาแทงยอดใหม่แล้วครับนี่
แม่น เบิ่งมันคาเสา อื่นขาดจ่อย เบิ่ง
เบิ่ง อันนี้ยังบ่ทันพอถ้วยปลูกได้นี่
งามแฮง แม่น
หรือว่าถ้วยปลูกหนึ่งแล้ว
ยัง
ยังนะครับ
ส่ำนี้ก็ได้ 5 บาทแล้ว
5 บาทหลายแม่น 10 บาท
5 บาท 10 บาท แม่น 10 บาท
พูด
โอ้ย ปลูกง่ายๆ 5 บาทก็ขายไปเถอะ
เนาะ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดอีหยังพอดี สว่าเอาลงกล่องไว้แล้วก็แล้ว
ฟึบ เปิด บ่เปื้อนขี้ดินนะครับ บ่ต้องล้างเลยซ้ำ
กินง่ายค่ะ เก็บ
แล้วก็บ่ต้อง ยามใดก็ได้ บ่ได้ฉีดยาหยังทั้งสิ้นนะครับ
บางคนเพิ่นบอกว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่งเลยนี่
แม่น ฟึบ เบิ่งนะครับ เป็นแพเลย
มันต้องตัดจังซี่
จริงๆ จริงๆ มันเกินอายุที่จะตัดขาย มันเลยตัดยากเนาะ แต่คันอยากได้หลายก็ปล่อยไว้จังซี่แหละ เบิ่งนะครับ นี่ขนาดบ่
บ่เต็มกล่องเลย
บ่เต็มเลยนี่ บ่เต็ม 15 ฮูเลยครับนี่
บ่
แค่ 11 ฮูนะครับ เพราะว่าพี่น้องเอาไปสี่ เอาไปสี่ฮูเนาะ เบิ่ง เบิ่ง อื้อ
เบิ่ง
กล่อง
เบิ่ง งามแฮง นี่บ่ทันได้หมดเลยกล่องหนึ่งนี่ พี่ เหลืออยู่อีก
กลิ่นหอมแฮง
หอมแฮงเนาะ คือสิได้กินต้มปลาฮ้อนๆ บางบ้านเด้อค่ะ เพิ่นถามว่าผักขะแยงเขาใส่อีหยังกิน เพราะว่าบ้านเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่เคยฮู้นะ เพิ่นมาเห็นเพิ่นบอกว่าเขาไปเฮ็ดจั่งใดกินเพิ่นว่า
อยู่แถวศรีสะเกษเฮาเนาะ ก็นิยมเอาไปใส่ต้มปลา
แม่นค่ะ ผู้แน่เพิ่นก็สิใส่แกงหน่อไม้ หมดแล้ว
นี่นะครับเด้อ คันน้ำบกไปเคิ่งกล่องสิกะ
เติมน้ำ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยครึ่งถ้วยค่ะ
ครับ A ครึ่งถ้วยตวง
ใช่
A ครึ่งถ้วยตวง B ครึ่งถ้วยตวงที่เราให้ไป
นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป
แล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลย
ค่ะ
นี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่กล่อง
กล่องเดียว
บ่พอกล่องเต็มที่นะครับ แม่น เพราะว่ามันขาดอยู่สี่ มัน 11 ฮูนะครับ นี่เด้อครับเด้อ เบิ่ง 1 โล 8 ขีด
นี่ส่ำนี้ก็ 5 บาทแล้ว
แม่นบ่
แต่เฮาก็บ่เคยซื้อเนาะ โดนแล้ว <laughs> มันอยู่ในสวนเนาะ ก็บ่เคยซื้อเนาะ มันมีกินอยู่ในสวน ไผสิได้ไปซื้อมันน่ะแหม
เออ เอาสมมุติอันนั้น 5 บาทอะ
มัดเลยบ่
มัดเลย
เฮาสิได้เอาไปส่ง
5 บาท
หนึ่ง สอง
สอง ใส่ยกให้เบิ่งแหน่มัดหนึ่ง
สาม
เบิ่งเด้อครับ มัด
สี่
มัดละ 5 บาทเพิ่นเด้อ
ค่ะ
เบิ่งนะครับ
ปลูกง่ายๆ
เป็นตาซื้อ เป็นตาซื้ออยู่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่ง
เก้า
เก้า 10
10 11 12 13 14 14 มัด 14 มัด ถ้ามัดละ 5 กะ 70
70 บาท
70 บาท
70 บาทนะครับเด้อ แม่น แต่คันเฮ็ดดีๆ 100 หนึ่งก็ได้เด้อ
แม่น ก็สิได้หลายกว่านั้นอยู่
100 หนึ่งก็ได้เด้อนี่ พี่น้องลองเอาไปปลูกเบิ่งเด้อ ปลูกง่ายๆ นะครับ ผักขะแยงนานะครับ ในกล่องโฟมนะ ลองเอามาตัดให้พี่น้องเบิ่งว่ากล่องหนึ่งมันสิได้หลายส่ำใดนะครับ
แม่น
แต่พี่น้องลางคนอาจจะบอกว่ามัดละ 10 บาทก็คำนวณเอาเด้อ 140 บาทแล้วนี่ ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับเด้อ วิธีการปลูกเฮาก็ลงให้แล้วนะครับวิธีการปลูกผักขะแยงในกล่องโฟมนะครับ
แม่นค่ะ
พี่น้องก็เลื่อนเบิ่งได้เด้อครับเด้อ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ